มาต่อกันที่ Don't อังคณา to me อย่ามาอังคณากับกูนะ ศัพท์ใหม่ เกษียณเตชะพีระศาสตราจารย์แห่งคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า สำหรับคุณมันก็แค่ไม่กี่วินาทีที่โหนกระแสหลุดปากเกี่ยวกับคนอื่นไปกลางจอแต่สำหรับคนอื่นมันคือโศกนาฏกรรมอยุติธรรมในชีวิตของเขา เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน ช้าก่อนดูก่อน กรรชัยกำเนิดพลอยพูดผิดตรงไหนเกษียณ แม้แต่เกษียณยังไม่กล้าชี้เลย กรรชัยแค่ถามว่าตอนเชฟเขานอนตายอยู่ข้างถนนในกัมพูชาเนี่ยอังคณาคุณเคยถามเรื่องนี้แทนเราไหม ในฐานะนักสิทธิมนุษยชนที่ไม่ใช่นักเสือกทิมนุษยชน กรรชัยถามผิดตรงไหนวะ กรรชัยได้ก่อโศกนาฏกรรมและอยุติธรรมยังไงวะ ก็ในเมื่ออังคณาแสดงตัวเป็นนักสิทธิมนุษยชนและกินเงินเดือนประเทศจากเก้าอี้สว ผู้คนในบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีสิทธิ์แตะต้องอังคณาเลยเหรอ ถามอังคณาไม่ได้เลยเหรอบอบบางใจบาง อย่างนั้นเหรอ และสิ่งที่ถามมันเกินเหตุเกินการตรงไหนล่ะ ในเมื่ออังคณาต้องการให้เราปฏิบัติต่อประชาชนกัมพูชาด้วยการอย่าไปเปิดเสียงหลอนเขา เป็นการทรมานทางจิตใจ คนก็ได้แต่เอามือทาบอกแล้วนึกในใจว่าอีชิบหาย ไอ้ที่นอนตายอยู่ข้างถนนแม่งไม่รักษาพยาบาลเลยนั่นน่ะคืออะไรล่ะ หรือตอนที่มันยิงระเบิดมาน้องน้ำโขงตายนั่นน่ะคืออะไรล่ะ ทหารเหยียบกับระเบิดขาด้วนขาขาดนั่นคืออะไรล่ะ อังคณาได้เรียกร้องไหมเขาต้องการเส้นมาตรฐานในความเป็นอังคณาที่แสดงตนว่ากูเป็นนักสิทธิมนุษยชน เขาต้องการเห็นเส้นมาตรฐานนั้น เกษียณคุณต้องชี้แจงให้ได้ว่าสิ่งที่โหนกระแสทำเป็นการสร้างโศกนาฏกรรมอยุติธรรมตรงไหน ต่อให้กรรชัยจะออกมาขอโทษแล้วก็เถอะนั่นคือการเอาตัวรอด